สวัสดีค่ะ Kru Jang ได้มีโอกาสไปบวชชีพราหมณ์สามวันที่วัดนางห้า ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันค่ะ สำหรับวัดนางห้านะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างขวา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่เดิมนะคะมีประวัติเล่าต่อกันมา ว่ามีหญิงสาวห้าคน มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เลยนำทรัพย์สินของตนเองมาร่วมกันสร้างวัด และเมื่อสร้างวัดเสร็จแล้วนะคะ หญิงสาวทั้งห้าคนก็หายไป ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเรียกว่าวัดนางหาย ต่อมาก็เลยกลายมาเป็นชื่อวัดนางห้าค่ะ เนื้อที่ของวัดนางห้านะคะ ก็มีด้วยกันประมาณ สิบสอง ไร่ เงียบสงบมาก ต้นไม้สูงใหญ่ เป็นไม้ป่านะคะ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาตัววัดฝั่งซ้ายมือ ก็จะเป็นกุฏิของพระภิกษุ ทางด้านขวามือก็จะเป็นกุฏิของแม่ชีค่ะ ที่เห็นในภาพนี่คือกุฏิของฝั่งแม่ชีนะคะ วัดนางห้าเป็นสถานปฏิบัติธรรมโลกุตระค่ะ ผู้หญิงหลายคนนะคะนิยมมาบวชชีพราหมณ์กันที่นี่ ซึ่งรอบที่ Kru Jang ได้ไปบวชเนี่ย ก็มีคนมาขอบวชถึง สามสิบ กว่าคนด้วยกันเลย แล้วก็เท่าที่เห็นคือทยอยทยอยมาบวชกันแทบทุกวันค่ะ เนื่องจากจำนวนแม่ชีที่มาบวชเยอะนะคะ Kru Jang กับเพื่อนก็เลยได้แยกมาพักที่กุฏิของพระสงฆ์ค่ะ ซึ่งช่วงนั้นก็พระสงฆ์ออกธุดงค์จะไม่มีพระสงฆ์อยู่ที่วัดเลยนะคะ เหลือแต่ท่านเจ้าอาวาส สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมชุดแม่ชีมานะคะ สามารถมาหาเช่าได้ที่วัดค่ะ และต้องรีบมาให้ถึงวัดก่อนหกโมงครึ่ง ช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะ ก็จะได้เริ่มการบวช ต้องเตรียมดอกบัวห้าดอกมาจากบ้านเองด้วยนะคะ ส่วนธูปเทียนเนี่ยสามารถมาหาได้ที่วัด พระอาจารย์ค่ะ เจ้าอาวาสจะเป็นผู้ทำพิธีให้เราเป็นการรับศีลแปดและถวายสัจจะ สำหรับสัจจะห้าข้อนะคะ ที่เราต้องยึดมั่นในการมาอยู่วัดครั้งนี้ก็คือ ต้องรับประทานอาหารเพียงมื้อเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งที่นี่รับประทานกันตอนเก้าโมงเช้า และไม่นอน ช่วงเช้าถึงเที่ยง กลางคืนก็ไม่นอนก่อนสี่ทุ่ม ต้องสวดมนต์ทำวัดเป็นประจำเช้าและเย็นค่ะ ในทุกๆวันค่ะ ต้องทำสมาธิอย่างน้อยวันละสองชั่วโมง ที่นี่ทำกันสี่รอบนะคะ และข้อสุดท้ายต้องกำหนดวันที่จะบวช ของครูแจงเนี่ยคือสามวัน ต้องทำให้ได้ครบสามวันค่ะ ในแต่ละวันค่ะ จะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ เพื่อที่ตีสี่ครึ่งจะได้ไปสวดมนต์ทำวัดเช้าที่ศาลาสัจธรรม สวดมนต์ทำวัดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็จะต้องปฏิบัติสมาธิกันต่อค่ะ เมื่อถึงเวลาหกนาฬิกา เลิกปฏิบัติสมาธิ แล้วทุกคนก็จะต้องไปช่วยกันแสดงความกตัญญูต่อสถานที่ ตามความถนัดได้เลยค่ะ หลังจากที่พระสงฆ์และแม่ชีได้ฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยตามลำดับ ชีพราหมณ์ก็จะได้รับประทานอาหารเช้าประมาณเก้าโมงค่ะ ซึ่งที่นี่ไม่มีการบิณฑบาตนะคะ แม่ชีเป็นผู้ทำกับข้าวเอง ท่านใดประสงค์จะทำบุญสามารถนำกับข้าวข้าวสารผลไม้มาถวายที่วัดได้ หลังจากรับประทานเสร็จแล้ว ชีพราหมณ์ต้องช่วยกันล้างถ้วยชามจัดวางให้เรียบร้อยค่ะ เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปค่ะ สามารถจำวัดได้ นอนพักผ่อนได้ เวลาบ่ายสองค่ะ ต้องมาปฏิบัติสมาธิกันอีกที่ศาลาสัจธรรมเหมือนกับตอนช่วงที่ทำวัดเช้า ในรอบนี้นะคะ การปฏิบัติสมาธิเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง สามารถนั่งสมาธิได้ เดินจงกรมได้ หรือจะยืนสมาธิก็ได้ เสร็จจากการปฏิบัติสมาธิ ในเวลาสี่โมงเย็นก็จะมีนัดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปสวดมนต์ทำวัดเย็นกันที่โบสถ์ในเวลาห้าโมงครึ่งสวดมนต์ทำวัดเย็นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็ปฏิบัติสมาธิกันต่อ จนถึงหกโมงครึ่งค่ะ ในเวลาสองทุ่ม ไปภาวนาร่วมกันอีกรอบหนึ่งค่ะที่โบสถ์ ในรอบนี้ระหว่างที่นั่งสมาธิก็จะได้ฟังเทปธรรมะไปด้วยค่ะ กลับที่พักเวลาสามทุ่มค่ะ แต่ยังนอนไม่ได้นะคะ ต้องนอนหลังสี่ทุ่มตามสัจจะค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาบวชที่วัดนางห้า สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์นี้ได้ตามเวลาดังกล่าวค่ะ